สวัสดีค่ะ Atom Thailand in Germany ค่ะ วันนี้หนูจะชวนเพื่อนมาดูช่วงพ่อบ้านเข้าครัวค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้พ่อบ้านเขาจะทำอะไรกิน ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ
Zwiebelring schneiden.
ตอนนี้แฟนหนูเขาจะหั่นหอมค่ะ
Zwiebeln.
หัวหอมมัน วันนี้เขาจะมาทำ Wie heißt ฮัม
Zwiebeln.
ฮัม
Hamburger.
ฮัมเบอร์เกอร์ มาทำแฮมเบอร์แฮมเบอร์เกอร์ค่ะ หั่นหอมค่ะ หั่นหัวหอม มะมะเขือเทศค่ะ
Sagst du mal.
ซัก
Tomaten.
มะเขือเทศ
Markerte.
มะเขือเทศครับ
Markerte Krab. Schneide. Strunk raus. Ja.
แตงกวาค่ะ จากนั้นก็เอาแฮมเบอร์เกอร์มาซับกับทิชชู่ค่ะ
Zwei Stück.
สองอันค่ะ
Jetzt könnt ihr in den Backofen bei, bei äh, hundertvierzig Grad zehn Minuten.
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเอาไปเวฟเอ่อประมาณสิบนาทีค่ะ เอาไปเวฟก่อนค่ะสิบนาที เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
Butterschmalz
Butterschmalz
zum Braten.
ใส่ในกระทะค่ะ อันนี้เดี๋ยว <laughs> หนูไปไปดูก่อนว่ามันคืออะไร หนูบอกว่ามันเป็นเนยหรือเปล่า นี่เคสเลยนะ
Kein Käse, Fett,
Fett
Fett,
Fett
Fett.
บู
Wie Öl.
บูสเออเขาบอกแฟนหนูก็บอกว่ามันเหมือนน้ำมันค่ะ
Wie Öl, aber schmeckt.
เหมือนน้ำมันแต่ว่าอร่อยค่ะ นี่ค่ะ
Also, jetzt machen wir heiß. Jetzt kommt Bacon, Frühstücksspeck. Schön heiß.
เดี๋ยวหนูปล่อยให้เขาพูดเลย
Was?
นะ นี่ นี่
Nee, noch nicht.
ไฮ
Noch nicht heiß.
วัตเทน
Ja, kommt.
อันนี้เหมือนกับหมูสามชั้นนะคะ หมูสเนล
Mhm.
อุ้มเฟรน อุ้มเฟรนอุ้มเฟรน เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จเลยค่ะ นี่ค่ะ จะได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวจะเอา แฮมเบอร์เกอร์
Ja.
เดี๋ยวจะเอาแฮมเบอร์เกอร์มาทอดค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ
Bacon.
Schnell.
Ja. So, muss ich auf Seite. So, so ein bisschen abtupfen. Fett weg.
เดี๋ยวเอาแฮมเบอร์เกอร์มาลงค่ะ สองนาที
Aus dem Ofen, Ofen raus.
นี่ค่ะ อันนี้คือเข้าไปไปเวฟบาร์สองนาทีค่ะ
Auf, abdecken.
ว่าที่
Und jetzt
เดี๋ยวอยู่แต่น้ำมัน
Stopp.
เขาตั้งเวลาค่ะ สองนาที ผักกระเด็นกระดอนไปหมดเลยค่ะเนี่ย
So. Und jetzt parallel.
เดี๋ยว
Parallel jetzt.
เอ่อแป้งแฮมเบอร์เกอร์ค่ะเนี่ยค่ะ
Und runter. So. Hat sie.
Ja, ist kaputt.
ย่า เขาเอา เนี่ย ขนมปังอะแฮมเบอร์เกอร์ค่ะไปไปเวฟ นี่ค่ะ กำลังได้ที่เลยค่ะ สวยค่ะ นั้นก็ ตั้งเวลาค่ะดู เออ ตั้งเวลาค่ะ ทีนี้เขาจะตั้งเวลาไว้ค่ะว่าต้องทอด ประมาณ เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันต่อเลยค่ะ ซอสพริกกับ Wie heißt das jetzt?
Das ist eine Hamburger Soße.
เอามาดูวิธีทำกันเลยค่ะพี่เออเพื่อนๆโอ้ยตายแล้วหนูก็
Und dann Ketchup.
ซอสมะเขือเทศ
So. Und dann machen wir Tomate.
แตงกวา สิ
Ja?
Zwiebeln.
Ja, Zwiebel kommen nachher drauf. So. Und jetzt machen wir Tomate. Jeder wie es will. Ja?
มะเขือเทศค่ะ
So wie man will. Der eine will mehr, der andere weniger.
บ่นอะไรก็ไม่รู้
So, und jetzt haben wir
สลัด
und dann äh, die Gewürzsteak. So, und dann kommt unser Bacon. Bacon. Dann Zwiebel.
Und
สลัด
Salat.
นี่
Was?
สลัด เนี่ย Und dann
Salz.
เกลือค่ะ
So wie jeder will.
<laughs> แล้วแต่แล้วแต่ว่าไก่อยากอยากจะกินอะไร อยากจะใส่อะไร
Und dann
เนี่ยเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะแฮม
Einmal
แฮมเบอร์เกอร์
ja,
นั้น
Paradiesel.
ค่ะ คลิปนี้หนูก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ Bye bye.
บ๊ายบาย
Guten Appetit.